เราต้องแบบมี train แบบเรื่องบุคลิกร่างกายว่าต้องชกต่อยเป็นนะ
อืม
เวลาคนคนเขาต่อยเป็นเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ reaction การได้รับบาดเจ็บ reaction แบบท่าพันมือท่าตั้งการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็เราแบบอยากให้ทำให้มันแบบออกมาดีที่สุด
อืม จริงๆก็แทบจะไม่ไม่ได้แตกต่างกับซีรีส์ที่เราผ่านๆมานะครับแค่เรื่องนี้ก็
อืม
มาเจอแบบว่าเพื่อนใหม่ๆ
อืม
อ่า
ที่แบบเราไม่เคยร่วมงานด้วย ก็จริงๆอย่างนานี่อย่างเงี้ยเคยเคยเจอมาเรื่อยๆเนาะตามอีเวนต์ต่าง
อ่าอ่าใช่ครับใช่ใช่ก็ทักทายกันอะไรครับ
เพราะเราสองคนเป็นสายแฟร์
ๆใช่
ถ่ายแฟร์ครับ
อ่าไม่ขนาดนั้น
แบรนด์ก็คือแบรนด์ก็คือ แบรนด์ก็คือแบบเออ high-end
อ่าครับครับ
อ่า
จริงๆได้คุยกันก่อนหน้านี้มาก่อนที่จะมาร่วมงานกัน
คุยเขาเรียกว่าอะไรคุยทักทายกันดีกว่าแบบว่าแบบเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่ได้รู้ว่าจะมาร่วมโปร
ใช่
ร่วมงานกันนะ
เจกต์กันใช่ครับไม่รู้ก็พอรู้ว่าแบบเอ้ยก็ได้อะไรเงี้ยน่าน่าสนใจดีอะไรครับอืม
ใช่ใช่
อืมแล้วพอประมาณต้องร่วมงานกันต้องปรับตัวยังไงบ้างต้องมาเล่นมาเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็มาเป็นเพื่อนเกลียดกันในเรื่อง
อืม
จริงๆถ้าโดยพื้นฐานแล้ว ถ้าวัดจากอ่านิสัยพื้นฐานของตัวตนสกายกับนานี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเข้ากันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แบบเป็นคนยังไงก็ได้อะ
<laughs> เอ
ยังไงเรา
แบบ
อ
สองคนเป็นคนยังไงไลฟ์สไตล์อะไรที่เขากันเนอะ
เป็นคนแบบ ยังไงก็ได้ชิลๆแบบว่าไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากอะก็แบบจะมีเรื่อง
เออ
เรื่องอะเรื่องแต่งตัวก็แบบซีเรียสกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเรื่องอื่นก็แบบชิลๆใครจะทำอะไรก็โอเคไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวว่ากัน
อืมอืมอืม อ่าครับ อืมอืม
เออ
ทำไมงั้นถามเรื่องแต่งตัวทำไมถึงซีเรียสกันอ่ะ
ก็
ทำไมเลย
ก็แค่เป็นคนชอบชอบแต่งตัวป่ะ <laughs> หรือเปล่า
ใช่ก็
น่าจะแบบชอบแต่งตัว อะไรนะครับ เอาไม่ไม่หมายถึงว่าแต่ละคนอ่ะชอบชอบแต่ง
ชอบ
อ่าชอบแต่งตัวเยอะ
ตัวกันอยู่แล้ว
มันมัน
แค่ไหนหรือว่ายังไง
ไม่ได้แข่งกันแค่แบบว่า
การ
แบบกว่าจะออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็แบบก็คิด
ก็ค่อนข้างใช้เวลานานอะไรครับอืม
สไตล์การแต่งตัวสองคนเหมือนกันไหมหรือ
ขึ้น
ผมว่าไม่เหมือน
คล้ายๆกันไหมไม่เหมือนกันเลย
ผมว่าผมจะ
นานี้น่าจะแบบ street กว่านะหรือเปล่า
เออ
อ่าค่อนข้างไปในทางฉูดฉาดแล้วกันแล้วแต่วันสกายก็จะแบบเรียบๆบ้าง
อ่า ใช่ใช่นานี้จะแบบเหมือนจะชอบแบบสีสีสันหน่อย
อ่าใช่ใช่ชอบชอบสีสันครับชอบ
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีนัดที่จะต้องไปด้วยกันมีกันคุยกันก่อนว่าเออจะแต่งตัวกันยังไง
ไม่
ไม่
อะไร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่ครับ
หรือว่าต้องทดเวลาบาดเจ็บเพราะว่าสายทั้งคู่ถ้าจะแต่งตัวนาน
ไม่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 คิดมาตั้งแต่คืนที่แล้วฮะ
โอ้โห
อ่าเฮ้ยจริงเหรอ
แล้วแต่สกาย
คิดมาตั้งแต่คืนที่แล้ว
เอ้ยผมผมมาคิดนะแต่ว่าพอเช้ามาเอ้าแต่งไม่เข้านี่นาอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ match
ไม่ match ก็เลยต้องแก้แก้กันยาวๆอาจจะ late บ้างครับ
อ่าแสดงว่าทั้งคู่ก็คือเริ่มมี taste ทางแฟชั่นเหมือนกัน
อืมเรียกว่ามีความชอบแฟชั่นในของแต่ละคนแล้วกันใช่ครับ
ของแต่ละคน ใช่ฮะแต่คนนี้จะแบบชอบ ชอบอ่าใส่ใส่ขาสั้นมาเพราะแบบมาซ้อมมวยแต่ละทีคือนั่งมอไซค์มา
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> เขาแบบสะดวก
ผมจะ ไวครับไวรวดเร็ว
เร็ว
ทำไมเราใจอ่อนถึงไปซ้อมมวยกับเขาอะ
ใจอ่อน
หมายถึงว่าทำไมยอมแบบว่าทั้งที่เราก็
ไม่จริงแต่ถ้าถ้ามองในข้อดีคือเราได้ออกกำลังกายด้วย
เออเขาก็ชวน เออ
ใช่
อ่าแต่ก็ได้สนิทเพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ดีครับแค่นั้นแหละออกกำลังกายแต่เจ็บมือครับพี่เจ็บเจ็บเลย
ใช่ เนี่ยเป็น
อ่า
ยังเป็นแผลกันอยู่เลย
ใช่
นี่เธอซ้อมมันหนักขนาดนี้เลยเหรอคือเอาจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือเป็นที่ครูสอนนะ
โหดเหมือนกันนะ
<laughs> ครูสอนค่อนข้างโหดนะ
ไม่เพราะว่านานี้บอกว่าชีวิตนานี้ก็คือถ่ายซีรีส์เสร็จกลับบ้านนอนแต่เธออยู่ดี
มานอน
ใช่ครับ
ถ่ายซีรีส์ไปต่อยมวยแล้วกลับบ้านนอนอะไรมันถึงยอมถึงต้องไปทำขนาดนั้น
จริงๆเพราะว่าโปรเจกต์นี้มากกว่าเพราะว่าเราเราต้องแบบมี train แบบเรื่องบุคลิกร่างกายว่าต้องชกต่อยเป็นนะเวลาคนคนเขาต่อยเป็นเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อืม
reaction การได้รับบาดเจ็บ reaction แบบ ท่าพันมือท่าตั้งการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็เราแบบอยากให้ทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
จริงๆมันแค่ action ก็ได้เพราะมันแค่มุมกล้องนี่
ใช่แต่ว่ามัน
แต่มันมันมันไม่จริง
มันไม่ใช่มัน
เออ
มันไม่ real
จะไม่จริง
มันต้อง
ใช่
ใช่
เออเรื่องนี้
เรา
คือ
แสดงว่าเราถ่ายฉากมันมีเรียวพอสมควร
เรียวครับเราเราอยาก
เรียลครับแบบว่า ต่อยกันก็คือเฉียดเลยอะ
อืม ใช่ก็คือแบบ
แต่คือมันจะมีวัดระยะ
ก็คือต่อยจริงเหมือนกัน
ใช่อารมณ์จริงคือ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> อารมณ์
อารมณ์จริง
คือ
จริง
ต่อยอะต่อยเต็มแรงจริงๆแต่ว่ามันจะมีเทคนิค
เออ
เทคนิคให้ไม่ให้โดน
คือ นอกจากเราไปเรียนมวยเนี่ยมันจะมีไปเรียน action ด้วย
อืม
อ่า
ก็คือสอนว่าเฮ้ยเราต้องต่อยยังไงหลบยังไง
แต่ว่าจริงๆมันสนุกนะครับแบบพวก action อะไรเงี้ยใช่สนุกมากเนาะ
ใช่
อะไรอย่างเพราะฉากจริงๆนี่คือต่อยแบบว่าเป็นแค่แบบว่ามุมกล้องหรือว่าแบบว่าเฮ้ยตามอารมณ์เลย feeling
จริงๆก็ตามบทดีกว่าบทมัน feeling ประมาณนี้แต่เราก็เราก็ต้องพยายามมีสติยั้งมืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ test test ให้ดูไหม test ให้ดูไหม
ไม่เอ้ยไม่ต้องก็ได้มั้ง
ได้เหรออ่ะเดี๋ยวขอแค่อะไรกันเนี่ยเอออย่างนี้คือจากเพื่อนรักกลายมาเป็นเพื่อนเกลียดแสดงว่ามันก็ต้องมีโม
ครับ
moment ที่แบบว่า
เออ
ใกล้ชิดกันในเรื่อง
<laughs> คิดว่านะครับคิดว่าก็น่าจะแบบแบบเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะพัฒนาแบบจนเกลียดจนมาแบบกลับมาดีกันแล้ว
มีการกลับมารักกันอีกที
ครับ
เอ้ยกลับมาช่วยเหลือกันเพราะว่า
กลับมาเหรอ
ในในเรื่องมันเป็นเหมือน
<laughs> ยังไงยังไง
เหมือนว่าเราต้องเหมือนผมมีเรื่องกับอ่ากลุ่มแก๊งมาเฟียอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบสุดท้ายเพื่อนเหมือนอารมณ์ประมาณเหมือนเพื่อนไม่ทิ้งกันสุดท้ายเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
มาเข้ามาช่วย
คือจริงๆอ่ะเหมือนผมอ่ะไม่ไม่ได้เกลียดเขา แต่ว่าเขาอ่ะแบบ เหมือนเหมือนเราไปทำลายความฝันเขา
อืมอืมใช่ครับ
ใช่ทำให้เขาไม่ได้ไปทำสิ่งนั้น
อืม
อืม
เออแล้วเราก็ย้ายโรงเรียน
อืม
ใช่เขาก็เลยเกลียดเราอะไรนะครับ
คือเรางอนเขา เรางอนเขาเพราะว่าเขาไม่ไม่ทำตามไปกับเรา
เขา
ใช่ไหมเรางอน
ตอนนั้นณเวลานั้นแต่พอ
ตอนนั้นเด็ก
พอแบบว่าเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นปั๊บก็กลายเป็นเขางอนเรา
<laughs>
เอางงเอาอยู่ดีก็จิ้นไงกูงงอ่ะอยู่ดีก็เป็นไงงอนกันไปงอนกันมา
แล้วเรามาจิ้นกันตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้จิ้นจริงๆโอ้โหเป็นเพื่อนเพื่อนจริงๆเลยอะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงมันมันแบบเป็น feel โบร romance เลยอ่ะ
จริงเลย
ใช่ครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกันเพื่อนช่วยกันครับ
กัน เป็น feeling แบบเพื่อนเลยเรื่อง
เพื่อนเจ็บเราเจ็บครับ
เพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนใช่
เพื่อนเจ็บเอาก็เจ็บ
ประมาณแบบตายแทนเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่
สกายกดดันไหมกับเป็นผลงานที่ได้กับทาง จี เอ็ม ที วี ด้วย
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเอ่อก็คุยคุยคุยกับพี่ถาว่าก็อยากจะแบบตั้งใจทำออกมาให้แบบว่า ดีที่สุดเพราะว่าทุกคนก็แบบดู ตั้งหน้าตั้งตาคาดคาดหวังกับโปรเจกต์เราเหมือนกันก็
อืมใช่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 
ก็แอบกดดันบ้างครับแต่ว่าก็ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแบบว่าก็ไม่ไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์ว่าเฮ้ยต้องออกมาเปรี้ยงป้างมากแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดน่าจะ
อืม
ยาก
คิดว่าปีหน้า
คือ ปีหน้าแล้วกันค่อนข้างรู้ว่าปีหน้าแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะ
ปีหน้าครับ
on เมื่อไหร่จริงๆครับอืม
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มถ่ายทันไปหรือยังเอาจริงๆเปิดกล้อง
ครับไง ผมว่าเปิดกล้องเร็วๆนี้ช่วงนี้ก็น่าจะแบบ
กำลังจะ กำลังจะแล้วครับ
work หนักๆแล้วเนาะเริ่มเริ่มแบบเข้าเรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปเรื่องอะไรต่าง
ใช่ครับ ใช่ ครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็แบบไม่ได้มีแค่เราก็มีแบบ
ๆนักแสดงเยอะมากใช่นักแสดงเยอะมาก
พี่ๆนักแสดงเยอะมากมีพี่มาริยามีพี่เฟย
อ้าว
มีเคเอเจเจเจพร้อมโอ้เยอะ
ใช่ มี เยอะเยอะจริงๆเยอะเยอะ
พูดพูดไม่หมดเลย
น่าจะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยแบบทุกทุกอย่าง